รวบรวมภูมิปัญญานักบุญนักรบ เส้นทางสู่สวรรค์ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันซึ่งข้อมูลสามารถเข้าถึงได้ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวแก่นแท้ของภูมิปัญญาอยู่ที่ความสามารถของเราในการแยกแยะประมวลผลและใช้ข้อมูลนี้อย่างมีประสิทธิภาพหมดยุคแล้วที่เราจะต้องไปพึ่งครูเพื่อขอความรู้เท่านั้นตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีที่เราใช้ความรู้นั้นเพื่อมาพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นและมีส่วนร่วมเชิงบวกต่อโลกรอบตัวเรา เมื่อพิจารณาจากตำราโบราณเช่นภควัทคีตาเราพบภูมิปัญญาเหนือกาลเวลาที่อยู่เหนือกาลเวลาเรื่องราวของอรชุนและพระกฤษณะแสดงให้เห็นการเดินทางของนักรบที่เผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา การต่อสู้ภายในจิตสำนึกของเขาเอง อรชุนนักรบผู้ช่ำชองพบว่าตัวเองอยู่ในสนามรบแห่งกุรุกเชตราซึ่งขาดระหว่างหน้าที่และศีลธรรมขณะที่เขายืนหยัดต่อสู้กับการต่อสู้เขาก็เต็มไปด้วยความสงสัยและความสับสนจากนั้นเขาก็หันไปหากฤษณะคนขับรถม้าของเขาเพื่อขอคำแนะนำ พระกฤษณะซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของพระเจ้ากลายเป็นที่ปรึกษาของอรชุนโดยให้ข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งและคำสอนทางจิตวิญญาณผ่านบทสนทนาของพวกเขาที่เรียกว่าภควัทคีตาพระกฤษณะถ่ายทอดภูมิปัญญาเหนือกาลเวลาในหัวข้อต่างๆตั้งแต่หน้าที่และความชอบธรรมไปจนถึงธรรมชาติของตนเองและเส้นทางสู่ความหลุดพ้น ช่วงเวลาสำคัญประการหนึ่งในภควัทคีตาเกิดขึ้นเมื่อพระกฤษณะเปิดเผยรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ต่ออรชุนแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างสรรพสัตว์และความไม่เที่ยงของชีวิตนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของอรชุนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาปฏิบัติหน้าที่ของตนให้สำเร็จด้วยความกล้าหาญและความเชื่อมั่นภควัทคีตาสอนเราว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความรู้เพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้ความรู้นั้นเพื่อนำทางความท้าทายของชีวิตด้วยความสง่างามและความซื่อสัตย์การเดินทางของอรชุนเป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาของมนุษย์เพื่อการค้นพบตนเองและการตรัสรู้ในขณะที่เขาต่อสู้กับปีศาจภายในและในที่สุดก็พบการปลดปล่อยผ่านการตระหนักรู้ในตนเอง หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงของอรชุนคือความเต็มใจที่จะยอมจำนนต่อพระประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์และน้อมรับธรรมะหรือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์อรชุนทรงก้าวข้ามความปรารถนาอันสูงส่งของตนเองและกลายเป็นช่องทางสำหรับพระคุณและสติปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์โดยการทำตัวให้สอดคล้องกับจุดประสงค์อันสูงส่งของจักรวาล เมื่อเราใคร่ครวญคำสอนของภควัทคีตาเราก็นึกถึงการเดินทางของเราในการค้นพบตนเองและวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณเช่นเดียวกับอรชุนเราเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคบนเส้นทางสู่การตระหนักรู้ในตนเองแต่ด้วยความอุตสาหะและความศรัทธาเราสามารถเอาชนะสิ่งเหล่านั้นและได้รับชัยชนะได้ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงระดับโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยมีกระบวนการตรัสรู้อย่างต่อเนื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทางกายภาพด้วยเราพบพาร่างกายของเราผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้กระตุ้น ดี เอ็น เอ ที่ซ่อนอยู่และอัปเกรดระบบภายในของเราให้สอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น ความคิดที่ว่าพลังภายนอกจะกระตุ้นการตรัสรู้ของเรานั้นเป็นความเข้าใจผิดเราเป็นสถาปนิกแห่งวิวัฒนาการของเราเองรับผิดชอบการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและส่วนรวมของเรามันไม่เกี่ยวกับการรอให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกระบวนการควบคุมตนเองและการเติบโตทางจิตวิญญาณ รหัสกาแล็กติกคล้ายกับรัฐธรรมนูญแห่งจักรวาลสรุปกฎสากลอันลึกซึ้งที่ควบคุมการดำรงอยู่แก่นแท้ของ หลักการคือเจตจำนงเสรีอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตทุกคนในจักรวาลมีเอกราชโดยธรรมชาตินี้ ไม่มีหน่วยงานใดไม่ว่าจะมีความสูงหรืออำนาจใดก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะละเมิดโดเมนอธิปไตยนี้การทำความเข้าใจและให้เกียรติหลักการของรหัสกาแล็กติกช่วยให้เราสามารถนำทางความซับซ้อนของชีวิตด้วยสติปัญญาและความซื่อสัตย์มันเตือนเราถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและผลกระทบอันลึกซึ้งของการกระทำของเราต่อโครงสร้างแห่งความเป็นจริงการน้อมรับภูมิปัญญาแห่งจักรวาลนี้ช่วยให้เราสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของเราและมีส่วนช่วยในความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าของจักรวาล ศูนย์กลางของการเดินทางครั้งนี้คือการฝึกฝนภูมิปัญญาของนักรบซึ่งเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนศิลปะแห่งการหยั่งรู้และการตระหนักรู้ในตนเองเช่นเดียวกับอรชุนเราต้องเข้าใจว่าเราต้องจัดการกับปีศาจภายในตัวเองเมื่อเราสำรวจความซับซ้อนของชีวิตเราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะความจริงจากภาพลวงตาและการกระทำจากสถานที่แห่งความกระจ่างใสและความซื่อสัตย์ภายใน เส้นทางของนักบุญนักรบเป็นหนึ่งในความเชี่ยวชาญภายในและการรับใช้ภายนอกโดยการดูแลภูมิทัศน์ภายในและพัฒนาความสามารถทางจิตวิญญาณของเราเรากลายเป็นดวงประทีปแห่งแสงสว่างในโลกที่ต้องการการนำทางและแรงบันดาลใจการเดินทางของเรากลายเป็นบทพิสูจน์ถึงพลังการเปลี่ยนแปลงของภูมิปัญญาประยุกต์ เทคโนโลยีกุณฑาลินีที่ฉันสอนนำเสนอเทคโนโลยีโบราณเพื่อการปลดปล่อยความเครียดการปลูกฝังพลังงานและการขยายจิตสำนึกด้วยการฝึกฝนที่มีระเบียบวินัยเราปลุกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเข้าถึงสภาวะการรับรู้ที่สูงขึ้นและรวบรวมแก่นแท้ที่แท้จริงของเรา เมื่อเผชิญกับความท้าทายและการต่อต้านสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าการเติบโตมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจด้วยการเปิดรับความรู้สึกไม่สบายและมุ่งมั่นในการฝึกฝนของเราเราจะปลดล็อกระดับใหม่ของความมีชีวิตชีวาความชัดเจนและความยืดหยุ่น ในการเปรียบเทียบประสบการณ์ของมนุษย์กับการอัปเกรดระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์เราพบเครื่องเตือนใจ ที่ฉุนเฉียวถึงศักยภาพของเราในการเติบโตและวิวัฒนาการ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนที่ต้องการ การอัปเดตระบบเป็นประจำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและฟังก์ชัน การทำงานให้เหมาะสมเราก็จำเป็นต้องอัปเกรดระบบ ปฏิบัติการภายในของเราอยู่เป็นประจำเช่นกันเช่น จิตใจอารมณ์ร่างกายและจิตวิญญาณของเราด้วยการ มีส่วนร่วมในการฝึกฝนเทคนิคการเปิดใช้งานกุณฑาลินี และการทำสมาธิอย่างลึกซึ้งและการฝึกลมหายใจเราเริ่มต้นกระบวนการอัปเกรดตัวเองล้างโปรแกรมเก่าออกและติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นซึ่งสอดคล้องกับแรงบันดาลใจและศักยภาพสูงสุดของเราขณะที่เราให้คำมั่นสัญญาต่อกระบวนการพัฒนาตนเองที่กำลังดำเนินอยู่นี้เราจะปลดล็อกระดับใหม่ของการรับรู้ความยืดหยุ่นและความมีชีวิตชีวาทำให้เราสามารถนำทางความซับซ้อนของชีวิตได้อย่างง่ายดายและสง่างามยิ่งขึ้น ขณะที่เราเริ่มต้นการเดินทางแห่งการค้นพบตนเองและวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณขอให้เราจำไว้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชีวิตอันกว้างใหญ่ที่เชื่อมโยงถึงกันโดยแต่ละแห่งมีบทบาทพิเศษในการเผยแผนจักรวาล โดยสรุปการรวบรวมภูมิปัญญานักบุญนักรบไม่ใช่แค่ภารกิจส่วนตัวแต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันด้วยการน้อมรับจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของเราและเดินไปตามเส้นทางด้วยความกล้าหาญและพระคุณเรามีส่วนช่วยให้เกิดโลกใหม่โลกที่หยั่งรากด้วยความรักความปรองดองและจิตสำนึกที่สูงขึ้นขอให้เราก้าวไปสู่ความท้าทายและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในโลกนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาร์ โอ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก